สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการ Setup TypeScript Project ร่วมกับ ESlint Prettier ใน VScode นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผมโอเคครับทุกคนก็อันดับแรกนะครับเราจะมา Setup Project กันก่อนนะครับก็ให้ทุกคนเปิด Terminal ขึ้นมานะครับจากนั้นผมจะ ซี ดี ไปที่ Desktop นะครับแล้วก็ผมจะใช้คำสั่ง mkdir นะครับในการสร้างโฟลเดอร์นะครับผมจะสร้างโฟลเดอร์ project ผมชื่อว่า TypeScript dash starter นะครับแล้วก็ผมจะใช้ and and นะครับผมจะ ซี ดี นะครับเข้าไปที่โฟลเดอร์ TypeScript dash starter นะครับหลังจากที่เราสร้างโฟลเดอร์เสร็จก็จะเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะฮะจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการใช้คำสั่ง npm init dash y นะครับในการติดตั้ง package dot json นั่นเองนะครับโอเคก็ให้ทุกคนเนี่ยกด enter ได้เลยนะครับอ่าก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยได้ทำการสร้างโฟลเดอร์เข้าไปในโฟลเดอร์แล้วก็ทำการสร้าง package dot json เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับใช้คำสั่ง npm i นะครับเราจะติดตั้งตัว TypeScript ลงไปนะครับในโปรเจกต์ของเรานะครับก็ enter ไปนะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับโปรเจกต์ขึ้นมาใน VScode นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะมีไฟล์ตามนี้ฮะมาดูที่ package dot json นะครับก็จะมี dependencies เป็น TypeScript เวอร์ชัน สี่จุดเจ็ดจุดสี่ นะครับผมทีนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะครับมาสร้างโฟลเดอร์นะครับชื่อว่า src นะครับในโฟลเดอร์นี้นะฮะก็ให้ทุกคนสร้างไฟล์ index dot ts นะครับอ่าเพราะว่าเราจะใช้เป็น TypeScript นะครับแล้วก็ผมจะให้ทุกคนนะครับสร้างนะครับในส่วนของตัว type นะครับ book แล้วก็ทำให้ format เนี่ยมันอ่าไม่ต้องสวยงามมากนะครับอ่าก็จะให้ทุกคนเขียนตามผมได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีการใช้พวก Prettier อะไรพวกนี้นะฮะมาทำให้โค้ดของเราเนี่ยมันจัด format ในรูปแบบที่สวยงามนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็น author นะครับอันนี้ก็จะเป็น string นะฮะอ่ะโอเคแล้วก็ต่อไปจะสร้างตัวแปรนะครับชื่อว่า book นะครับอ่ะก็ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะเอา type book ที่เราสร้างมานะครับมาใช้กับตัวแปรตัวนี้นะฮะเพราะว่าเราต้องการชนิดข้อมูลนะครับ title เป็น string author เป็น string นะครับที่เรากำหนดตามนี้นะฮะโอเคข้างในนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าผมสร้างเป็น object ขึ้นมานะครับแล้วก็ผมจะมี title นะครับอ่าผมจะเขียนว่า cool book นะฮะแล้วก็จะมี author นะครับ author ก็จะเป็น John Doe แล้วกันนะครับโอเคตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะอ่ะ enter ตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับทีนี้นะครับส่วนต่อไปก็คือผมจะพาทุกคนเนี่ยมาติดตั้งในส่วนของ ESlint นะครับผมซึ่ง ESlint เนี่ยนะครับมันก็คือจะเป็นตัวที่เราจะใช้ในการเช็คปัญหาในโค้ดของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราเขียนโค้ดไม่ถูกต้องอะไรผิดไปเนี่ยมันก็จะแจ้งเราทันทีนะครับตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับในการเขียนโค้ดเนี่ยเพราะว่ามันจะช่วยลดข้อผิดพลาดในโค้ดของเราได้มากนะครับโอเคก็มาติดตั้งในส่วนของ ESlint กันนะครับตรงนี้ให้ทุกคนเนี่ยเปิด Terminal ขึ้นมานะครับผมจากนั้นนะครับที่ Terminal ก็ให้ทุกคนนะครับใช้คำสั่งนี้เลย npm i นะครับ ESLint นะครับ แล้วก็ at TypeScript dash eslint slash parser at TypeScript dash eslint slash eslint dash plugin อ่า ตามนี้เลยนะครับ ก็สังเกตดีๆนะฮะทุกคนเขียนให้ถูกต้องนะครับ เขียนเสร็จแล้วก็ให้ทุกคน enter ได้เลยนะครับปึ๊บ อ่า รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูที่ package dot json นะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะมี dependency เนี่ยเพิ่มมา สาม ตัวนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมาทำการเพิ่มนะครับในส่วนของ ESLint ให้กับ TypeScript ของเรานะครับ ก็คือจะเป็นค่า config ต่างๆ ที่เราจะต้องตั้งค่าให้มันนะครับ ก็มาสร้างไฟล์ตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า dot eslint rc dot json นะครับ อ่ะจะเป็นไฟล์นี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับพิมพ์โค้ดตามผมได้เลยนะครับ อ่าจะมีปีกกานะครับ ตรงนี้ผมก็จะมีการตั้งค่าในส่วนของ env นะครับ environment นะฮะ ก็เราจะกำหนดนะครับ browser นะฮะ ก็จะกำหนดเป็น true นะครับ ต่อไป es สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้ก็จะกำหนดเป็น true นะครับ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ extends นะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีอ่าในส่วนของ ESLint colon recommended นะครับ โอเค ส่วนต่อไปก็คือจะเป็น plugin colon at TypeScript dash eslint slash recommended โอเคนะครับ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ parser นะครับ ตรงนี้เราก็จะกำหนดเป็น TypeScript dash eslint slash parser นะครับ จากนั้นส่วนต่อไปครับก็จะเป็น parser options ตรงนี้เนี่ยเราก็จะกำหนดนะครับในส่วนของ E C M A version นะครับ ให้เป็น latest นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนต่อไปจะเป็น source type นะครับ ตรงนี้ผมก็จะกำหนดให้เป็น module นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นในส่วนของ plugin นะครับ อ่า plugins เราก็จะกำหนดนะครับ ตรงนี้เป็น at TypeScript dash eslint นั่นเองนะครับผม อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นค่า config นะครับที่เราจะตั้งค่าให้กับตัว ESLint นะครับผม อ่า ไฟล์ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับมาทำการติดตั้งนะในส่วนของ extension นะครับ ก็ตรงนี้ฮะให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์ไปเลยนะครับว่า ESLint นะฮะ โอเค นี่ฮะทุกคนจะเจอกับตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนติดตั้งไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อ่า ทุกคนมาสังเกตที่ไฟล์นะครับ มันก็จะมีอะไรแจ้งเตือนขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับมาที่ Explorer ของเรานะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะครับมาสร้างโฟลเดอร์นะครับ ชื่อว่า .vscode นะครับ ภายในโฟลเดอร์ vscode นี้นะฮะ ก็ให้ทุกคนสร้างไฟล์ชื่อว่า settings json ขึ้นมานะครับ ก็ในไฟล์เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ ESLint นะครับในการที่จะให้มันตรวจสอบความผิดพลาดในโค้ดของเราอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เรามีการเขียนโค้ดผิดอะไรแบบนี้นะฮะ เราก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ ก็ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวให้ทุกคนตั้งค่าเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็คือ editor code actions on save นะฮะ ก็คือเวลาที่ผมเนี่ยมีการกด save ที่โค้ดนะครับ ก็จะให้มันมีการ fix หรือว่าแก้ไขโค้ดของเราเนี่ยอัตโนมัติเลยนะครับ โอเค ก็ภายในนี้ฮะ เราจะมีการใช้ source fix all นะฮะ eslint นะครับกำหนดเป็น true นั่นเองนะครับผม โอเค กด save ไปตามนี้นะครับ ก็ปิดไปนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ มาดูตัวสุดท้ายที่เราจะติดตั้งกันนะครับ นั่นก็คือ Prettier นั่นเองนะครับ Prettier เนี่ยก็จะทำให้โค้ดของเรานะครับ ถูกจัดอยู่ในรูปแบบที่สวยงามมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าโค้ดของเราเนี่ยมันยังไม่สวยงามใช่ไหมนะครับ เนี่ยเรื่องของ space เรื่องของอะไรเงี้ยนะครับ มันดูไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาให้ตัว Prettier เนี่ยจัดการเรื่องตรงนี้ให้เรานะครับ โอเค ก็มาที่ Terminal เหมือนเดิมฮะ ให้ทุกคนเนี่ยใช้คำสั่ง npm i นะครับ prettier นะครับ แล้วก็ eslint dash config dash prettier โอเค ตามนี้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนกด enter ไป อ่า มาดูที่ package.json นะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะมี Prettier นะครับเวอร์ชันสองจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ESLint config Prettier นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เราจะต้องติดตั้งนะครับสำหรับ ESLint config Prettier เนี่ยมันจะทำให้เรานะครับสามารถที่จะมั่นใจได้ว่ามันจะไม่มีปัญหาระหว่าง ESLint แล้วก็ Prettier นะครับ ก็คือเราจะมีการปิดใช้งานกฎของ ESLint บางตัวนะครับที่อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับ โอเค ก็ทีนี้กลับมาที่ไฟล์ตัวนี้ครับ eslint rc json นะครับ มาที่ extends นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยเพิ่มตรงนี้ไปนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ Prettier นะครับผม โอเค จากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่ extension เหมือนเดิมครับ ให้ทุกคนนะฮะพิมพ์ไปว่า Prettier นะครับ อ่า เราจะติดตั้งนะครับ extension ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Prettier Code Formatter นะครับ ให้ทุกคน install ไปได้เลย โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวกลับมาที่ Explorer ของเรานะครับ แล้วมาที่โฟลเดอร์ V S Code นะครับ มาที่ไฟล์ settings dot json นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะฮะทำการเพิ่มนะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ก็คือตัวที่สองเนี่ยผมจะมีการเพิ่ม editor default formatter นะครับ ตรงนี้เราก็จะกำหนดเป็น esbin p นะครับ prettier dash vscode นะครับผม โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น editor format on save ก็ตรงนี้กำหนดให้เป็น true นะครับผม จากนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างไฟล์อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นไฟล์ของ Prettier นะครับ อ่ะก็มาสร้างตรงนี้เลยนะครับ ภายใน root folder ของเรานะครับ ก็สร้างไฟล์ขึ้นมา prettier rc json นะครับ โอเค ในไฟล์นี้เนี่ย เราก็จะมีการใช้นะครับ semi นะครับกำหนดให้เป็น true นะครับ จากนั้นก็จะเป็นการกำหนดในส่วนของ uh trailing comma นะฮะ ให้เป็น all นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็น single quote นะครับ ให้เป็น true นั่นเองนะครับผม โอเค กด save ไปนะครับ จากนั้นเนี่ยวิธีการที่เราจะใช้งานนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ไฟล์ index dot ts ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ลองกด save อีกครั้งหนึ่งอ่า นี่ครับ พอทุกคนกด save เนี่ยนะฮะ ทุกคนจะเห็นว่าตัวไฟล์ของเราเนี่ยก็จะมีการปรับนะครับ format อัตโนมัติทันทีนะครับ เพราะว่าเรามีการตั้งค่าในส่วนของ Prettier ให้มันนะครับ ซึ่งทุกอย่างตัวเนี้ยก็โอเคดีนะครับ เวลาที่เรามีการสร้างโค้ดอ่ะลองมา สร้างใหม่นะครับ สมมุติว่าผมสร้างตัวแปร name นะครับ แล้วผมก็จะมีเท่ากับนะครับกำหนดให้เป็น double quote นะครับอ่า PatiphanPhengpao อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วผมลองกด save ดู เห็นไหมนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีการเปลี่ยนจาก double quote เนี่ยเป็น single quote ให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีการใส่ semicolon มาให้เราด้วยนะครับ โค้ดก็จะถูกปรับให้เป็นรูปแบบที่สวยงามนะครับผม ก็ตามที่เราเนี่ยเซตตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าทุกคนนะครับมาดูที่แท็บ problems ตัวนี้นะฮะ ทุกคนก็จะเห็นว่าตัวไฟล์ index dot ts เนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งให้เราทราบนะครับว่าตัว book เนี่ยนะครับมันมีการ assign ค่านะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ถูกใช้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการแจ้งมาจาก ESlint นั่นเองนะครับผม โอเคครับทุกคนนี่ก็คือจะเป็นวิธีการ set up project TypeScript ของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะมีการใช้ ESlint นะครับในการตรวจสอบโค้ดให้เรานะครับ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Prettier นะครับที่จะช่วยให้โค้ดของเราเนี่ยจัดรูปแบบให้สวยงามนั่นเองนะครับผมก็จะทำให้โค้ดดูง่ายขึ้นนะฮะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับที่กำลังอยากจะเขียน TypeScript นะครับแล้วยังไม่รู้ว่าเราจะ set up project ยังไงดีนะครับ ก็ยังไงอยากให้ทุกคนนะครับลองนำเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ